นะพนักงานสืบสวนสอบสวน นำโดยพันตำรวจตรีณัฐพล ดิษยธรรม พร้อมกับคณะนะครับทุก ที่เกี่ยวข้องของ ดี เอส ไอ เนี่ยก็คือว่าคัดสุดยอดฝีมือของของ ดี เอส ไอ เนี่ย มาทำคดีน้องแตงโมให้ให้เรานะครับ แล้วก็ได้มีการร่วมกันประชุมไปไปแล้วรอบหนึ่ง นะครับแล้วก็จะมีการนัดหมายสอบปากคำ พยานหลักฐานใหม่ ทั้งตัวบุคคลแล้วก็วัตถุพยานทั้งหมดเนี่ย ในวันที่ สิบสามถึงสิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ แล้วก็จะมีการจำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยในวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ นะอันนี้ก็ เบื้องต้นจะมีลักษณะแบบนี้ก่อนนะครับเพราะขั้นตอนแรกเนี่ย สิ่งที่เราร้องขอให้ทางกรมสอบสวนพิเศษแล้วก็ท่านรัฐมนตรีเนี่ย ก็คือว่า เราขอให้มีการจำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง นะครับที่ทำโดยพิสูจน์หลักฐานของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมแล้วก็ทางกรมสอบสวนพิเศษเนี่ยนะครับ นะโดยที่จะมีการจำลองว่าหาบุคคลที่ เหมือนน้องแตงโมคือใส่บอดี้สูท ไปนั่งท้ายเรือที่ความเร็วตามที่ตำรวจ ระบุใน รายงานการสืบสวนแล้วก็ในคำฟ้องนะครับว่าความเร็วที่ตกเรือคือแปดน็อตนะครับที่น้องแตงโมเนี่ย ตกกลับเรือตามที่นายแซนพูดนะครับที่แปดน็อตเราก็จะจำลองตั้งแต่ สามจุดสาม น็อตไปเลยเป็นต้นไปนะครับเพื่อให้เพื่อให้เห็นว่า สามจุดสาม น็อตนั่งได้ไหมนะครับหกน็อตนั่งได้ไหมหรือแปดน็อตนั่งได้ไหมนะครับแล้วถ้านั่งได้ตกไปเนี่ยโดนใบพัดเรือไหมนะครับโจทย์เราก็มีเพียงเท่านี้นะครับโดยที่เราจะจำลองให้มีคนนั่งบนเรือเนี่ยลำที่เกิดเหตุเนี่ยเท่ากับปริมาณคนก็คือห้าคนเช่นเดียวกันนะ นะครับแล้วก็ใช้เรือเนี่ยชนิดเดียวกัน รุ่นเดียวกันนะครับนะรุ่นเดียวกันให้เหมือนมากที่สุดนะครับ
ในวันนั้นเองจะมีหน่วยงานไหนไปร่วมในการพิสูจน์ความจริงบ้าง
ก็คือมีทั้ง ทาง ดี เอส ไอ มีทั้งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม นะครับเขาก็มีมีมีหลายหน่วยของเขาครับที่ที่เขาได้แจ้งเรามาแล้วนะครับรวมทั้ง ขั้นตอนของ การจะตรวจว่ากายภาพของคนที่ตกท่านี้จะโดนใบพัดเรือไหมอะไรเงี้ยต่างๆเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกันไปแล้วนะครับ แล้วก็ เราก็ต้องการให้คดีนี้เกิดความโปร่งใสให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายเนี่ยเนื่องจากว่าเราก็ไม่ใช่ เป็นผู้ง่ายเราไม่ใช่เป็นพ่อแม่เขาเนาะแต่เราต้องการพิสูจน์กระบวนการธรรมว่าที่ผ่านมาสามปีเนี่ยกระบวนธรรมในคดีน้องแตงโมเนี่ย เป็นคดีที่ประชาชนเคลือบแคลงใจทั้งประเทศแม้กระทั่งคนทั่วโลกในคนไทยทั่วโลกเนี่ยก็แคลงแคลงใจมากกับคดีนี้ซึ่งเป็นคดีที่มีข้อพิรุธมากมายแต่ไม่เคยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือจะมีอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือจะมีผบตรคนปัจจุบันเนี่ยให้ความสนใจ นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเสียชีวิตของน้องแตงโม รวมทั้งไม่มีผู้นำรัฐบาลคนไหนให้ความสนใจเกี่ยวกับการเสียชีวิตของน้องแตงโมทั้งๆที่เป็นเรื่องใหญ่ในกระบวนการยุติธรรมนะครับมันยิ่งกว่าคดีบอสอยู่วิทยานะการที่ดาราชื่อดังเนี่ยตกแม่น้ำเจ้าพระยาโดยมีข้อกังขาข้อพิรุธข้อสงสัยมากมายจนไม่รู้จะสรรหา นะครับคำพิรุธตรงไหนมาเพราะจับตรงไหนก็มีแต่ข้อพิรุธหมดนะครับดังนั้นเนี่ยเราจึงบอกว่าการพิสูจน์ครั้งนี้ มันเป็นการดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรมด้วยแล้วก็เป็นการที่เราอยากเห็นการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมไม่ใช่ว่า ธง นะครับจะธงคดีอะไรก็แล้วแต่ ถ้ามีธงตั้งไว้แล้วจะไม่มีการเปลี่ยนธงที่ตัวเองตั้งโจทย์เอาไว้นะครับคดีนี้มันก็เหมือนกันคือธงคือทำยังไงก็ได้ให้คนบนเรือรอดจากคดี ฆ่าหรือคดีฆาตกรรมให้เป็นคดีประมาทซึ่งมีอัตราโทษน้อยแล้วก็สามารถเยียวยาแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ ไม่ต้องติดคุก เพราะว่าเพราะว่าเป็นคนมีเงินเป็นคนมีเส้นสาย เราไม่อยากเห็นภาพแบบนี้กับประชาชนคนยากจนที่ถูกกระทำแบบนี้จะมีอีกกี่ศพ ที่จะเป็นแบบน้องแตงโมทั้งทั้งทั้งที่น้องแตงโมเนี่ยเป็นดาราชื่อดังของประเทศไทย นะเป็นบุคคลที่สำคัญมากนะครับการตกเรือผมว่ามันผิดปกตินะ ผมเป็นวิศวกรมาสามสิบสองปี ผม หลักกลศาสตร์คือเรือพุ่งไปหน้าคนตกท้ายจะไม่มีทางสัมพันธ์กันโดยถูกใบพัดเรือได้เลยนะครับอันนี้คือหลักวิทยาศาสตร์อยู่แล้วนะประกอบกับบาดแผลเนี่ยในขณะนี้ที่อาจารย์ ปานเทพบอกครับ เรามีภาพนะครับสำคัญ ที่ เราเชื่อว่าทุกคนเนี่ยอาจจะไม่รู้นะครับ ภาพที่แตงโมคว่ำหน้านะ แล้วก็มือเนี่ยลักษณะเหมือนถูกไฟหลัง นะ อันนี้เป็นภาพที่ ไม่ไม่สามารถเปิดเผยได้ต่อหน้าสื่อมวลชนนะครับแต่เราเนี่ยใช้เรื่องนี้ พิสูจน์ทุกอย่างกันในศาลมาแล้วในคดีของน้องแตงโมที่ศาลอาญา ดังนั้น สิ่งที่เราทำทั้งหมดในขณะนี้ มันคือพยานหลักฐานที่เคยปรากฏขึ้นจริงนะครับตามสื่อมวลชนแต่เนื่องจากไม่มีใครเรียบเรียงแล้วก็ ไม่มีใคร ได้มีโอกาสขึ้นศาล ในคดีหลักของน้องแตงโมที่ศาลจังหวัดนนทบุรีในพยานหลักฐานใหม่ของเราทั้งหมดนะครับดังนั้นเนี่ย เมื่อตำรวจฟ้องเรามาเราจึงหยิบ ทุกอย่างเนี่ยไปอยู่ที่ศาลอาญาในคดีของตำรวจยี่สิบเอ็ดนายที่ฟ้องเรามา และยังมีอีกห้าคดี ที่ตำรวจเนี่ยมีการฟ้องเรามาในคดีน้องแตงโมเนี่ย อีกสามสิบหกนายอีกยี่สิบเอ็ดนายอีกคดีหนึ่งสิบสี่นายคดีหนึ่งอีกหนึ่งหนึ่งคนคดีหนึ่งแล้วก็หมอนิติเวชที่ศาลนนทบุรีอีกคดีหนึ่งซึ่งเรารอพวกนี้มานานแล้ว รอมาสามปีแม้แม้กระทั่งเรารอคนบนเรือฟ้องเรา นะครับ ก็ไม่กล้าฟ้องเรามาตลอดเวลาสามปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะนายแซนเนี่ย ผมท้าทั่วเลย ว่าขอให้ฟ้องสักทีนะ รับรองว่า เรามีหลักฐานสำคัญนะครับที่จะมัดนายแซนในศาลได้แน่นอนแต่ ผมฟ้องก่อนแล้วนะ เดือนกุมภาเนี่ยเดือนหน้าเนี่ยจะมีการขึ้นศาลระหว่างผมกับนายแซน นะที่ศาล จังหวัดพระประแดงนะครับ
อืม เออผมอยากรู้ว่า ทำไมถึงต้องเป็นแซนแล้วก็คุณแตงโมแค่สองคนแล้วอีกสามคนที่จะต้องเอาไปจำลองด้วยบนเรือห้าคนเนี่ยทำไมเราต้องไม่เอาคนที่มีรูปร่างใกล้เคียงกัน
มันไม่จำเป็นเพราะว่ามันมันสัมพันธ์คือสามคนนั้นคือเขาเป็นคนขับเรือคนหนึ่งแล้วก็อีกคนนึงนั่งอยู่หน้าเรือ อีกคนในจ็อบเนี่ย ก็คือชงเหล้า มันไม่ได้สาระสำคัญ
แล้วมันจะมีผลต่อน้ำหนักเรือแล้วก็การวิ่งของเรือในน้ำขณะนั้นไหมครับ
มันมันมันไม่ได้ถึงขนาดนั้นเพราะว่า สิ่งสำคัญคือมันอยู่ที่ความเร็วของเรือเป็นหลัก นะครับความเร็วของเรือเป็นหลักก็คือว่าเมื่อตำรวจตั้งกติกาสากลขึ้นมาในคดีนี้ด้วยการเอาแซมเป็นตัวตั้งในการทำคดี เชื่อว่าแตงโมพลัดตกเรือนะครับโดยที่ พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรเนี่ยแถลงแบบ แบบ เอาง่ายว่าเป็นข่าวไปทั่วโลกเนี่ยในการที่บอกว่าหลังจากที่น้องแตงโมพลัดตกเรือไปแล้วเนี่ยตามที่นายแซนพูดถึงเนี่ย ขาของแตงโมทั้งสองข้างเนี่ย ค่อมไปที่มอเตอร์ใบพัดเรือ อันนี้คือพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรพูดในการแถลงข่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ ผมอยากให้เห็นว่าสิ่งที่พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรเนี่ยแถลงข่าวเนี่ย ไม่มีทางที่ขาแตงโมสองข้างจะเข้าไปค่อมกับใบพัดเรือได้เลย กับมอเตอร์ได้เลยนะครับ นะไม่มีทาง แล้วเขาเองก็ยอมรับว่ากาบเรือด้านซ้ายน้ำท่วมตลอดเวลาไม่สามารถนั่งปัสสาวะได้อันนี้เป็นคำพูดของพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะ ประกอบกับคดีนี้ เราถึงต้อง นำจำลองเรื่องนี้มาเพราะว่า ตำรวจเนี่ยที่ไปขึ้นศาลกับเรานะครับมีคนหนึ่งบอกเลยว่าเขามีหน้าที่ดูแลกล้องวงจรปิด ทั้งเส้นทางของคดีน้องแตงโม ไม่พบว่าน้องแตงโมเนี่ย ตกท้ายเรือ ไม่พบว่า เห็นใคร พลัดตกเรือ นะ นี่ขนาดตำรวจนะครับไปเบิกความที่ศาลเองและเป็นคนทำคดีนี้เอง ก็ไปเบิกความที่ศาล นะครับ ที่สำคัญที่สุดคือเส้นผมสามเส้น หลักการเนี่ยมาจากหลักการคดีลุงพล คดีน้องชมพู่ คนคนเดียวกันเป็นผู้ออกหลักการนี้นะครับ ผมถามว่าถ้าตกกาบเรือด้านซ้ายเนี่ยเส้นผมน้องแตงโมจะไปอยู่กาบเรือด้านขวาได้ไง อีกเส้นหนึ่งถูกไหม คนเราตกเรือด้านซ้ายแล้วกาบเรือด้านขวาเนี่ยซึ่งอยู่ใต้น้ำเนี่ยจะมีเส้นผมแตงโมไปติดอยู่หนึ่งเส้นได้ไง มันเป็นไปไม่ได้เลย แล้วก็เป็นการตรวจเจอครั้งที่สี่ ครั้งที่หนึ่งวันที่ยี่สิบหก ยังไม่พบศพน้องแตงโม ถูกไหมพอพบตอนบ่ายไปตรวจก็ไม่เจออะไร ยี่สิบเจ็ด ศพน้องแตงโมอยู่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ก็ไม่พบอะไร วันที่ยี่สิบแปด ตอนบ่ายตอนเย็นละไปตรวจ ก็ไม่พบอะไรแต่พอวันที่หนึ่งพนักงานสอบสวนบอกให้พอถอเนี่ยไปตรวจเรื่องเส้นผมน้องแตงโม และไปพบเส้นผมสามเส้น กาบเรือด้านซ้ายใต้น้ำหนึ่งเส้นกาบเรือด้านขวาหนึ่งเส้น แล้วก็อยู่ตรงซอกที่แซนอ้างว่าแซนนั่ง หนึ่งเส้นซึ่งซอกเนี่ยเป็นความกว้างอยู่ประมาณสักห้าเซน แล้วก็มีเบาะทับอยู่ แล้วผมถามว่าพวกเราเป็นสื่อมวลชนหวีผมเนี่ย บนเรือเนี่ย มันจะไปอยู่ตรงซอกที่ นายแซนนั่งได้ไงผมถามหน่อยด้วยเหตุผลทางด้านนิติวิทยาศาสตร์มันเป็นไปไม่ได้เลย นะครับเนื่องจากว่ามันเป็นพยานงอกซึ่งศาลเนี่ยอาญาก็เชื่อว่าเป็นวัตถุพยานที่ไม่น่าเชื่อถือ นะครับ นะ อันนี้คืออยากจะบอกให้ทุกคนทราบว่า เราทำวันนี้กันทุกคนเนี่ยนะครับ วัตถุประสงค์คือ ต้องการพิสูจน์ความจริงให้กับคนคนหนึ่ง ซึ่งเป็นเหยื่ออาชญากรรม นะครับของกระบวนการยุติธรรมที่บิดเบี้ยวนะครับ